พยางก็ เราทำไมไม่ลืม
ไม่ลืมหรอกไม่ได้คิดกัน
ไม่ได้เสื้อได้พยางมาปูเลย
ต้องหรอกคืนเดียว
นู้นเสื้อนู้นมันเสื้อนอน
อืม
ใช่ปะ
ใช่
เขาต้องเป็นมืออาชีพแน่ๆถ้าไม่ใช่มืออาชีพแล้วก็ตกอะ
อืม อืมอืม
นู่นไงใช่ไหม
ใช่
แตะเลย
อืม เรื่องกระเสียว
อยู่ใกล้น้ำเลยนะ แต่ใกล้น้ำที่จริงมันน่าจะอุ่นนะ
บ้านเนี่ย โอ้ มาเรียกมาเร็ว
เดี๋ยวเรานี่จะต้องห้าหม้อทีหม้อนี้ที
มันไม่มานั่นน่ะมันมาแล้วนั่นน่ะ
แล้วนู้นต้ม
พาญาติญาติมาธุดงค์ประจำปี ปีละสองสามครั้ง มีกิจกรรมสวดมนต์ปฏิบัติธรรมทำอาหาร กินทำสมาธิสวดมนต์กัน
เนาะกำลังทำกิจกรรมต้มข้าวอะไรนะอ่าข้าวต้มมัดอ่า เดี๋ยวเราจะทานข้าวกัน นะ
ผมไม่มีใครช่วยนะลอย
แต่แต่มีรายการนิดหนึ่งนี่ อันนี้พลาดไม่ได้เลยวันเนี้ยวันนี้นึกว่าเอกไม่ได้มาแล้วบอกลูกตื่นมาแล้ว ไอเนี่ยจริงๆจริงๆพี่ธามี มีไอ้นี่มานะมีตั้งใจเลยวันเนี้ย ไม่นึกเลยว่าลูกเอกจะมา มีมีของมาให้ลูกเอกนะ อันนี้เป็นของเอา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 ของวางก่อนลูก กิจกรเอาของวางก่อน อันอันอันนี้อันอันนี้ตั้งใจ แต่ว่ามีของมาอันเนี้ยอันนี้เป็นผ้า ผ้าห่ม
เลย
ของ
เออ
หม้อเนี้ยจะใช้คนเยอะหน่อยเพราะว่าเขาเล็กกว่าเตาอะค่ะพี่
เลย
เขาก็พร้อมที่จะเดือดแล้วเดือด
เออไม่เป็นไร
นะคะ
ได้ได้ให้เพราะมันเป็นของอยู่แล้วเดี๋ยวเราแป๊บนึง ผ้าเนี่ยเที่ยวนี้ไปนะ ไปขอมาได้สองผืนให้เจี๊ยบ
น้ำตาล
เจี๊ยบตั้งใจไป
ใกล้จะน้ำตาลลงแล้วค่ะ
นะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะน่าค่อยไป แต่นี้ก็ได้มาสองผืนแต่นี้ก็ให้เจี๊ยบแต่ผืนเนี้ย ผืนนี้เอามาก็ก็ไม่ได้คิดหรอกนะว่าจะต้องมาเผื่อใคร แต่ตอนนี้อยู่ๆนอนฝันบอกตรง
ไม่สุกยัง
ผมผมคิดว่าผ้าเนี่ย
ต้องไม่สุกก็ไม่สุกมันจะ
เลือกเจ้าของนะ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่า คนที่อยากได้แล้วได้หรือว่าคนที่ไม่อยากได้แล้วไม่ได้ เพราะว่าผมคิดว่าผ้าเนี่ยเลือกเจ้าของ ต้องการ ต้องการให้ไปอยู่กับ
ไงคะ
คนที่เขา
ลูกจะวิ่งมาเดี๋ยวล้ม
เขาต้องการด้วยเนาะ
วิ่งมาบอกเหตุว่า
ที่ว่าเขาเป็นเจ้าของ ไปแล้ว
ประมาณนี้ให้จีวรพระพุทธเจ้ามาหนึ่งอันแล้วส่วนลุงพักก็โตภะคะวะตาธัมโม
กิษกร กิษ
ธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทธโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ พาหุงสาสม ปินิมมิตสาพุทันตังคีเมขลังอุทิตโกรัตเสนมารังปานาติธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเต